พามาเบิ่งน้ำท่วมครับบัดนี้ น้ำไหลมาจากชัยภูมินะครับ แล้วก็ลง แม่น้ำพอง แม่น้ำชี ไหลมามาแม่น้ำชีแล้วก็ เข้าสู่อำเภอ โกสุมนะครับเรียบร้อยครับท่วม ตอนนี้ก็เป็นอยู่บึงกุยนะครับ อำเภอโกสุมพิสัย ก็ท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำขึ้นหลายกว่าปี หาซี่อีกนะครับผม ป่าหมักซีดานี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ป่าหมักซีดาอยู่นี่นะครับ ที่มาเก็บให้ที่ลงคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้ผมยางมาเปียกเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นป่าหมักซีดาครับนี่ครับ ยังแต่ยอดครับ อันนี้เป็นร้านค้าของหมู่บ้านนะครับทางเขาทางรอบบ้านถูกตัดขาดนะครับเส้นรอบบึง ถูกตัดขาดนะครับ ตอนนี้ยางลุยน้ำอยู่ประมาณเพียงเอิกครับ เดี๋ยวสิยางไปเส้นไอ้ เส้น ที่ว่าไอ้รถ แล่นผ่านนะครับเส้นรอบบึงนะครับ เดี๋ยวให้ เพื่อนๆเบิ่งป่าหมักซีดาครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ยังแต่ยอด ยางบ่ถือทางนี่ตกเลยนะครับเนี่ย เพียงเอิกนะครับ ไอ้ที่ว่าท่วมขึ้นมา ว่าหันรถไอ้คันหนึ่ง พามานะครับไอ้บ่ฮู้จักจั่งใดบุเนี่ย ว่าที่นี่ ก็พอแล่นได้นะครับแต่มานี่มันท่วม ท่วมเพิ่นว่าสิมาจั่งใดบุล่ะก็เลยตีรถกลับนะครับ ครับย้านแต่ตกบึงนะครับ อันนี้คือ ตลาดนะครับตลาด ตลาดหมู่บ้านเรียบร้อยครับ ตลาดขายผัก อ๋อนี่ครับถนน เจอแล้วครับ นี่ ถนน รอบบึงนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ บรรยากาศรอบๆครับ ปีนี้ท่วมคักขนาดเลยครับ หนักกว่าปีห้าสี่อีกนะครับ เนี่ยอันนี้ไอ้คือทางผมที่ย่างมาว่าหันนะครับเพียงเอิกนะครับ มื้อเช้านี่มาเบิ่งไอ้บ่ทันได้ท่วมครับปานนี้นะครับ ปลาคา ชาวบ้าน เรียบร้อยครับป่าผักสวนผักนะครับ ท่วมเรียบร้อยครับ น้ำอยู่นะครับ จากแม่น้ำชี ระบายบ่ทัน ขนาดไอ้ ฝนบ่ตกนะครับเนี่ยฝนเว้นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ โอ้ครับทางพุ่นก็มีคน ใส่ด่างอยู่นะครับ รอบสิบปีครับ ถนน ครับผมนี่คือบรรยากาศโดยรอบครับผม อยู่บึงกุยนะครับ